สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,281.06 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,283.10 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,273.90 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,276.40 มีการอ่อนตัวลงประมาณ 8.65 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ว่าผลสำรวจพบว่ากิจกรรมภาคการผลิตของยูโรโซนขยายตัวลงเล็กน้อยในเดือนมกราคม แต่ค่าเงินยูโรที่อ่อนค่าลงไม่ได้ช่วยกระตุ้นยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่จากต่างประเทศ ประกอบกับผลสำรวจระบุว่าชาวอิตาลี 40% ต่างต้องการให้อิตาลีเลิกใช้สกุลเงินยูโร และหันกลับมาใช้สกุลเงินลี หลังจากอิตาลีประสบภาวะเศรษฐกิจถดถอยมาหลายปี ได้แสดงถึงความขัดแย้งในยูโรโซนที่ทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง ประเด็นดังกล่าวยังคงกระตุ้นทองคำให้น่าสนใจมากขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เมื่อราคามีการอ่อนตัวลงยังคงเห็นแรงซื้อเข้ามาพยุงราคาทองคำไว้ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นระหว่างวัน โลหะเงินปัจจุบันอยู่ณระดับ 17.05 อ่อนตัวลง 0.16 สกุลเงินยูโรปัจจุบันอยู่ณระดับ 1.1315 อ่อนตัวลง 0.0002 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปัจจุบันอยู่ณระดับ 94.812 บวกขึ้นมา 0.110 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปัจจุบันอยู่ณระดับ 51.90 มีการบวกขึ้นมา 0.66 สกุลเงินบาทปัจจุบันอยู่ณระดับ 32 บาท 57 สตางค์ มีการแข็งค่าขึ้นมา 0.13 สตางค์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากกรีกขอเจรจาผ่อนผันหนี้รอบใหม่ รัฐมนตรีคลังคนใหม่ของกรีกประกาศว่าต้องการบรรลุข้อตกลงใหม่เกี่ยวกับภาระหนี้สินของกรีกกับกลุ่มเจ้าหนี้ต่างประเทศภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ โดยรัฐมนตรีคลังของกรีกแถลงภายหลังเสร็จสิ้นการหารือร่วมกับรัฐมนตรีคลังฝรั่งเศสที่กรุงปารีส ทั้งนี้กรีกมีการประกาศว่าจะไม่ขอรับเงินช่วยเหลือเพิ่มจากกลุ่มเจ้าหนี้หรือกลุ่มทรอยกาซึ่งประกอบไปด้วยสหภาพยุโรป EU และกองทุนการเงินระหว่างประเทศอีกต่อไป ขณะที่ผลสำรวจดัชนี PMI ภาคการผลิตของยูโรโซนขยายตัวเล็กน้อยในเดือนมกราคม ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำ ผลสำรวจพบว่ากิจกรรมภาคการผลิตของยูโรโซนขยายตัวขึ้นในเดือนมกราคม ขณะที่บริษัทต่างๆ ยังคงลดราคาลงแต่เงินยูโรอ่อนตัวลง ไม่ได้กระตุ้นยอดสั่งซื้อจากต่างประเทศ ทั้งนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของมาร์กิตเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวอยู่ณระดับ 51.0 ในเดือนมกราคม สอดคล้องกับข้อมูลขั้นต้น ขณะที่สูงกว่าระดับ 50.6 ในเดือนธันวาคม ขณะที่โพลชี้ชาวอิตาลี 40% ต้องการกลับไปใช้เงินสกุลลีแทนสกุลเงินยูโร สถาบันวิจัยระบุในรายงานประจำปีว่าสัดส่วนของชาวอิตาลีถึง 40% พุ่งขึ้นจากระดับ 25.7 ที่แสดงความเห็นแบบเดียวกันกับโพลในปีที่แล้ว ว่าสัดส่วนที่พุ่งขึ้น ดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากที่สุดสำหรับชาวอิตาลีโดยปกติ ทั้งนี้กระแสความเห็นต่อต้านยูโรพุ่งขึ้นในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในอิตาลีเป็นยาวนานและจำนวนผู้คนว่างงานเพิ่มสูงขึ้น และแนวโน้มเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ยังคงดำเนินต่อไปที่ราคาทองคำภายในประเทศยังถูกกดดันจากบาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ขณะที่เงินทุนยังคงไหลเข้าตลาดพันธบัตรไทย ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ขณะที่แนวโน้มตลาดตราสารหนี้ของไทยยังได้รับความนิยมส่งผลให้ค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องจากภาคเช้า ทั้งนี้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่ามากที่สุดณระดับ 2.505 ซึ่งเป็นระดับแข็งค่ามากที่สุดระดับ 32.48 เมื่อวันที่ 19 มกราคม โดยข้อมูลที่น่าผิดหวังของสหรัฐและจีนยังคงตอกย้ำความวิตกกังวลต่อเศรษฐกิจ ปัจจัยที่ต้องติดตาม คืนนี้ 20:30 น.ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานส่วนบุคคลประจำเดือนธันวาคม ก่อนบวก 0.6% ครั้งนี้คาดการณ์ว่าลบ 0.1% เวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยรายได้ส่วนบุคคลประจำเดือนธันวาคม ครั้งก่อนบวก 0.4% ครั้งนี้คาดการณ์บวก 0.2% 3 ทุ่ม 45 ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิต ครั้งก่อนอยู่ณระดับ 53.7 ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ณระดับ 54.1 4 ทุ่มคืนนี้ ISM เปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ครั้งก่อนอยู่ณระดับ 55.5 ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ณระดับ 54.9 4 ทุ่มคืนนี้ฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีค่าใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้าง ครั้งก่อนลบ 0.3% ครั้งนี้คาดการณ์ว่าบวกเพิ่มขึ้น 0.9% 4 ทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐ สถาบัน ISM เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนมกราคม ครั้งก่อนอยู่ณระดับ 38.5 ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ณระดับ 40.1 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,272 1,260 และ 1,252 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,286 1,296 และ 1,305 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนะนำลงทุนในกรอบ และรอเปิดสถานะซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ 1272 ถึง 1260 ที่เมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นและยังไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านได้ ยังแนะนำให้แบ่งทองคำออกขาย โดยประเมินโซนแนวต้านระดับ 1286 ถึง 1296 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นี้หากราคาสามารถผ่านโซนแนวต้านแรกได้ สามารถชะลอการปิดสถานะทำกำไรไปยังโซนแนวต้านถัดไปสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ